สวัสดีค่ะพี่น้อง แซนนี่ชาแนลเด้อ มื้อนี้สิพาไปไสน้อ นี่คนพลขับเด้อ มื้อนี้วันหยุด <laughs> บ่หยุดดอก พักร้อนเนาะ ไปหาขี่รถชมวิวจักหน่อยเนาะ เฮาสิไปไสกันเนาะ 我们要去哪里？
指南宫啊。
อ๋อ เขาบอกแล้วนะ ตอบโจทย์แล้ว เอา เข้าไปเบิ่งบรรยากาศข้างนอกเลยเนาะพี่น้อง เอาไปเบิ่งบรรยากาศข้างนอกจะเป็นจังใดเนี่ยเนาะ โอ้ย รถติดค่ะ รถติดเด้อ ฮอดง่ายบ่น้อบัดนี้ เอา ไปได้ครึ่งทางแล้ว เอา ชมบรรยากาศรถติดเนาะ นานทีปีหน โอ้ ฟังเพลงน้องอุ๋งอิ๋งไปนำเนาะ เมื่อวานเพิ่นไปรายการ ออกรายการโจ๊ก ตัดโจ๊ก กว่านี้ ต้นทุนที่
สุดยอด
โอ้
ลูกเก่งมาก ตื่นเต้นบ่มัน
ตื่นเต้นค่ะ
บ่ต้องตื่นเต้น ยังไงลูก
พี่โจ
ยังไงลูกเก่งที่สุดสำหรับพ่ออยู่แล้ว
พี่โจคะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ พี่โจเก่งที่สุดเลย ในที่สุดพี่ก็ทำสำเร็จแล้ว
โอ้ รถติดพี่น้อง เอาบัดไปฮอดสถานที่เดี๋ยวสิอัปเดตให้เบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะ เอาไว้ซ้ำ
คลิปนี้มีประโยชน์หรือบ่มีประโยชน์จังใด ไร้สาระจังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แซนนี่ชาแนลได้เด้อค่ะเด้อ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ ฝากไว้จักแรงใจแหน่เด้อค่ะ